ขยี้อนิเมะขอเสนอ จุดเริ่มต้น ของหลินตงและหลิงชิงจูนะครับหลินชิงจูเนี่ยกับหลินตงว่าจุดเริ่มต้นพวกเขาเป็นมายังไงทำไมถึงนะครับมาบรรจบกันในเส้นทางที่เรียกว่าเป็นผัวกับเป็นเมียกันได้ ต้องบอกงี้ก่อนว่าจุดเริ่มต้นทั้งสองคนเนี่ย มีความที่ คล้ายคลึงกับของเหมยตูซ่านะ กับเซียวเหยียน เพราะว่าความคล้ายคลึงกันยังไงความคล้ายคลึงกันตรงที่ว่าทั้งคู่เนี่ยได้เสียกันนะครับโดยที่ว่าทั้งสองนะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเหมือนมนต์เสน่ห์สะกด ส่วนของเซียวเหยียนกับเหมยตูซ่าเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเพลิงราคะนะครับแล้วเหมยตูซ่าก็ขัดขืนไม่ได้ คล้ายๆกัน อ่ะ เอาเรากลับมาที่นะครับหลินตงกับหลินชิงจูดีกว่าว่าทั้งคู่นะครับมาเจอกันได้ยังไงต้องบอกงี้ก่อนครับขออนุญาตย้อนความไปนะมันอยู่ในประมาณภาคที่2ในช่วงที่หลินตงนะครับเดินทางมากับตระกูลหลินสาขาหลักเพื่อจะเข้าสุสานเทพนะครับพยุทธคนหนึ่ง อ่ะขอใช้คำว่าสุสานเทพยุทธแล้วกันไอ้สุสานแห่งนี้นะครับจะมีพวกอาวุธศาสตร์อาวุธเอ่ยนะครับหรือว่าแม้กระทั่งหุ่นเงาเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยมากมายครับ แล้วหลิงชิงจูนะครับที่เป็นตัวแทนของ1ใน4ตระกูลใหญ่เนี่ยมา ที่นี่เหมือนกันหลักๆแล้วตัวนางต้องการบัวนิพพานนะครับเพื่อจะยกระดับพลังของนางไปมากกว่านี้ แต่ ไอ้บัวนิพพานดอกเนี่ยแหละครับมัน จะทำให้อนาคตนางเปลี่ยนไป นางคงไม่คิดหรอกครับว่าการที่นางจะมาหาสมบัติล้ำค่าสักชิ้นหนึ่งกับอยู่ดีเนี่ยต้องเสียสิ่งนับแล้วอนาคตดันได้ผู้ชายคนนี้เป็นผัวด้วยคงไม่คิดอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะผมคิดว่า อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า ก็หลังจากที่หลิงชิงจูนะครับมาก็จะมีเหล่าบรรดาโอ้โหอัจฉริยะจากสี่ตระกูลใหญ่เนี่ยแห่แหนกันมาแบบเต็มกราฟเลย ส่วนหลินตงนะเป็นแค่เพียงผู้ติดตามเท่านั้นเอง ตระกูลหลินเนี่ยนำมาโดยหลินอย่างเทียงนะครับหรือที่เรียกว่าเป็นคู่แค้นอาฆาตพยาบาท เรียกว่ายันจบเรื่องอ่ะหลินตงแค้นในคนคนนี้เนี่ยยันขนาดเห็นนะครับ เขาเรียกว่าจักรพรรดินะครับของเผ่า ตีมัวเนี่ยคือแบบ เป็นหน้าของ ทางด้านนะครับหลินอย่างเทียนเขาเรียกว่าแค้นขนาดไหนก็ดูเอาแล้วกัน หลังจากทั้งหมดแยกย้ายกันไปหาสมบัตินะครับแล้วก็หาขุมทรัพย์ตามแต่ละของบุคคล หลินตงเองเนี่ยก็ฝาดสมบัติมาได้พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสตราวุธเอ่ยยาเม็ดเอ่ยรวมไปถึงนะครับพวกวิญญาณของสัตว์อสูรเอ่ยก็ได้มาเหมือนกันแล้วก็ของที่เอาไว้ช่วยนะชิงฐานผู้เป็นน้องสาวนะก็ได้มาเขาเรียกว่าได้มาเต็มกราฟเต็มกระเป๋านะครับแถมได้หุ่นเงามาอีก และในตอนที่ทางด้านของหลินตงเนี่ยจะจากไปนะครับกลับไปเห็นแบบเป็นโลงอ่ะ ของทางด้านเจ้าของสุสานแห่งนี้แหละ นะครับไอ้เจ้าของสุสานแห่งนี้ก็คงไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่เข้ามานะจะมาเคารพสุสานของเขา ก็คือหลินตงด้วยความเป็นคนมีมารยาทไงเคารพเจ้าของสุสานมาบ้านท่านเนี่ยก็อย่านิ่งดูดายนะครับปั้นหัวปั้นควายท่านเล่นไม่ใช่ก็ทำนองเหมือนว่ามาบ้านเขาก็ต้องแบบทำความเคารพเจ้าของบ้านก่อนเป็นเด็กมีมารยาทก็เลยไปเคารพหน้าโรงศพนะครับของเจ้าของนี้เคารพไปหนึ่งปั้ง เจ้าของเนี่ยมีเศษวิญญาณอยู่ก็เลยเห็นว่าโอ้โหไอเด็กนี่มันเด็กดีเว้ยเดี๋ยวข้าจะประทานเมียให้มันหนึ่งคนอะไรประมาณนั้น ส่วนหลิงชิงจูนะครับก็กำลังเคร่งครัดอยู่กับการที่จะเอาไอ้เจ้าดอกบัวเนี่ยนิพพานออกมา แต่พอนางนะครับเอาออกมาได้ แล้วนางหลอมรวมกับไอ้บัวเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือดอกบัวนี้ต้องใช้วิชาหรือว่าการควบคุมนะครับที่เป็นคู่ จะต้องใช้แบบสองคนนะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยไอ้เจ้าของสุสานนะมันกวนตีนหรือว่า มันแบบว่าเขาเรียกคิดสนุกขึ้นมาเหมือนกัน ในตอนนั้นครับหลินตงเนี่ยรู้แล้วว่าเฮ้ยรู้สึกเหมือนว่ามันมีเรื่องนะมันจะมีเรื่อง พยายามออกมาแล้วแต่ออกไม่ทันครับสุดท้ายหลินชิงจูก็อยู่ในสภาพที่ทำอะไรไม่ได้ หลินตงด้วยความระดับพลังต่ำต้อยเลี่ยดินก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกนะครับเจ้าของสุสานของเราเนี่ยจับมัดมือชกคุมถุงชน นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นกันครับว่า ทางด้านของหลินชิงจูกับหลินตงนั้น ได้เสียกัน คือตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเจ้าของสุสานเหมือนกับว่าอยากเห็นเป็นครั้งสุดท้ายมั้ง อยากแบบเห็นความรักเป็นครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนั้นก็เลยจัดให้สักหน่อยหนึ่ง สุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็ได้ เสียกันกลายเป็นผัวเมียกันแต่พอหลังจากที่ทั้งคู่เสร็จกิจและไอ้เจ้าของสุสานไม่อยู่แล้วความซวยมันจะตกไปอยู่ที่หลินตง <laughs> เพราะหนึ่งคือหลินตงเนี่ยระดับพลังเขาต่ำกว่าหลินชิงจูมากจะบอกว่าคนทั้งสองมันเหมือนอยู่คนละโลกอะนะครับมันเหมือนอยู่คนละโลกอีกคนนึงเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า เปิดกว้างเปิดโลกกระทัดเลยแต่คนนึงเหมือนกบในกะลาที่ยังไม่ได้ออกจากกะลานะครับ แต่อยู่ดีๆความสัมพันธ์มันดันบันเกิดไปถึงระดับที่ได้เสียกัน และความบริสุทธิ์ของหลินชิงจูก็ถูกทางด้านหลินตงเอาไป แต่ขนาดตอนที่ต้องบอกงี้ก่อนว่าตอนที่อาจารย์ของนางเนี่ยพยายามถามนะว่าใครเป็นทำให้เจ้าเนี่ยทำให้เจ้านะมีมลทินหรือทำลายความบริสุทธิ์เจ้าหลินชิงจูเองก็ไม่ตอบนะครับเอาจริงก็ตัวนางเองก็อาจจะติดใจหลินตงก็ว่าได้ ในเรื่องนี้ เพราะหลินตงถึงแม้ว่าจะมีความซื่อๆแต่ความมุ่งมั่นความพยายามนางเนี่ยไอ้ไม่ความมุ่งมั่นความพยายามของหลินตงไม่ใช่เล่นๆครับ หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ปุ๊บ ทางด้านของหลินตงก็จะเผชิญพบกับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งจากพวก ยังไงเดียตระกูลหลินนะครับหลินยางเทียนเพราะหลินยางเทียนเนี่ยเขาค่อนข้างจะเหมือนกับยังไงเดียไม่ค่อยถูกโรคกับพวก สายเลือดรองหรือว่าสาขารองสักเท่าไหร่นะครับ หลินตงเนี่ยเป็นคนที่มาจากสาขารองไงไม่ใช่มาจากสาขาหลักก็เลยอาจจะมองไปแนวนั้น และด้วยความที่ว่าเขาชอบกดข่มคนที่มีระดับต่ำกว่า หลินตงก็เลยโดนนะหลินยางเทียนจัดไปหนึ่งชุดแต่หลินตงสามารถรอดพ้นมาได้ครับพอรอดพ้นมา ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ หลินตงเนี่ยถูกโจมตีแล้วตอนนั้นกำลังเสียท่านะหลินชิงจูก็เลยเข้ามาช่วยไว้ หลังจากทั้งคู่เนี่ยมีการพูดคุยกันหลินตงรอดพ้นจากวิกฤตตรงนั้นมาได้ หลินตงนะครับ เป็นทำนองว่าตัวเขาเนี่ยสัญญากับ ทางด้านของหลินชิงจูว่าเฮ้ยอนาคตนะครับเขาจะไปหานางให้ได้อนาคตจะครองคู่กับนางให้ได้ไม่ว่าจะผ่านไปขนาดไหนไม่ว่าต้องเจออะไรก็ตามตรงนี้ คำพูดนี้ครับหลินชิงจูก็บอกไปทำนองว่าเอาวันไหนที่เจ้าสามารถเข้าสู่สงครามร้อยแคว้นได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันสงครามร้อยแคว้นคืออะไรพูดแบบง่ายๆก็คือมันคือการคัดเลือกนับเหล่าบรรดาคนเก่งจากแคว้นต่างๆแคว้นเนี่ยจะแบ่งเป็นระดับต่ำระดับกลางระดับสูงระดับพรีเมียมก็คือเป็นระดับที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะแล้วมาตรฐานของแต่ละแคว้นเนี่ยแน่นอนครับว่า มันต่างกันราวฟ้ากับดินเลย ยิ่งระดับพรีเมียมเนี่ยระดับมันแบบ หวือหวาระดับมันแบบเทพอะเอางี้ แล้วหลังจากเข้าสู่นะสงครามร้อยแคว้นแล้วยังมีการประลอง เพื่อโชว์ทักษะของแต่ละบุคคล ว่าคนนี้ทักษะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เหล่าบรรดาสำนักทั้งหลายนะครับที่อยู่ในนั้น เลือกหลินชิงจูเนี่ยต้องนับว่านางเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสิทธิ์นะครับ ของเหล่าบรรดาสำนักใหญ่แห่งนั้นจะบอกว่าสำนักเหล่านั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเจ้าทวีปแห่งหนึ่ง ก็ว่าได้ นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับกลุ่มขั้วอำนาจใหญ่ขั้วอำนาจหนึ่งหลินชิงจูเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของขั้วอำนาจนั้น แล้ว นะครับเปรียบเสมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยนางมาเหยียบย่ำแคว้นเล็กๆแค่นางบอกถล่มฆ่าล้างแคว้นก็หายไปแล้วนะครับแค่นางบอกแค่นี้เพราะความต่างอ่ะมันเยอะนะความต่างระดับพลังมันเยอะ โดยเฉพาะไอ้พวกที่แบบ จะเรียกว่าไงเดีย บ้าพลังอ่ะแต่แน่นอนครับสำหรับแคว้นเล็กๆแบบนี้ไม่มีใครสนใจหรอกแล้วก็ถามจริงว่าคงไม่มีใครคิดด้วยว่าหลินชิงจูจะเอาความซิงนะตัวเองมาเปิดกับไอ้แคว้นเล็กๆแบบนี้แล้วเปิดกับเด็กที่แบบเพิ่งจะแตะเดินแตะต่ออ่ะหรือว่าจะเรียกว่าวัยรุ่นนะครับก็ว่าได้ เอาจริง แต่ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปนะและดำเนินไปในรูปแบบที่ว่าตอนจบเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดแบบ ว้าว ถึงขนาดที่ว่าหลินชิงจูเองนะครับก็ยังทึ่งในตัวของหลินตงว่า ทำไมเนี่ยนะครับคนแบบที่มาจากรากหญ้าไม่มีอะไรเลยถึงได้พัฒนาตนเองนะครับเพื่อคำพูดคำนั้นเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ได้ จนถึงขนาดไป 3,000 แคว้นแล้วต้องบอกว่าไปมหาพันภพแล้วเนี่ยตัวนางยังเคยพูดเลยว่านางเคยเห็นนะครับความมุ่งมั่นและความดื้อรั้นเนี่ยนับจากตัวของมู่เฉินตอนที่นางเจอนะ เหมือนกับคนคนหนึ่งก็คือคนคนนั้นเนี่ยอนาคตนะปัจจุบันนะบอกปัจจุบันเนี่ยคือสามีของนาง เนี่ยแหละนะครับตรงนี้มันก็เลยกลายเป็น feedback ที่เราน่าสนใจมากแต่ถามว่าถ้าผมถามว่าถ้าเพื่อนๆลองไปอ่านดูเพื่อนๆจะรู้ว่าไทม์ไลน์การเล่าเรื่องนะครับหรือว่าความพยายามของหลินตงเนี่ยมันมีมากมากไปถึงแม้ว่าตอนจบจะดูจบเร็วไปหน่อยจะดูจบแบบเร่งไปหน่อยก็ตามแต่เอาเถอะครับถือว่าเนื้อเรื่องตลอดระยะทางมาทำได้ดีมากๆเล่าถึงความพยายามความเพียรนะครับของคนคนหนึ่งที่ต้องการจะครอบครองนะครับ นางฟ้านะครับจากคนเดินดินนะต้องการครอบครองนางฟ้านะครับประมาณนั้น อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันผมมาเล่าให้ฟังนะครับชอบไม่ชอบก็แล้วแต่บุคคลนะครับนะอ่ะไปแล้วจ้า